โอ้โห ดู ใครจะเตียงขึ้นไปได้เนี่ย โอ้ย โอ้ ดีนะที่ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ได้นะ โอ้โห ถ้าไม่มีไม้นี่แย่เลยอ่ะ โอ้ แย่แล้ว โอ้โห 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 อะไรเนี่ย แมสหมด เหงื่อแล้ว หายใจลำบาก โอ้ โอ้โห โอ้ เราต้องทำได้ เราต้องทำได้ โอ้ โอ้ ดูสิ ลึกขนาดไหนอะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย หมดยังนะ ยังมีอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหนื่อยจริงๆ โอ้โห เหนื่อยอะไรแบบนี้เนี่ย นี่ยังไม่หมด ยังไม่หมด เฮ้ย จะได้คลิป เห็ดแต่ละคลิป มาฝากท่านผู้ชม มันเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยจริงๆ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง โอ้โห อีกชั้นหนึ่ง ซอกนี้ไปไหนอะ โอ้ย ปีหน้า ปีหน้าปีนไม่ได้แน่ หน้ากากก็ต้องใส่ หายใจก็ลำบาก แล้วมันเดินย้อนไม่ได้ด้วยค่ะ สูงจัง ตามแม่มา ตามมา โอ้ โอ้ อีกกี่ชั้นเนี่ย โอ้ย โอ้ย อีกกี่ชั้น คนสาว คนสาวอยู่ข้างหน้า ยังบอกแกเหนื่อยเลย โอ้ย เนี่ยค่ะ ทำคลิปเห็ดนะ มันไม่ได้มาได้ง่ายๆนะคะ แต่ก็เต็มใจ ไปหามาฝากท่านผู้ชม อีกชั้นเดียวอีกชั้นเดียว อีกชั้นเดียว โอ้ แต่ที่เป็นน้ำตกสวยๆก็ยังไปไม่ถึงเลย
I go down and then go back again.
เห็ดโคนค่ะ นี่ นี่ สองดอก เนี่ยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งไหนดูสิดอกนี้ ดอกนี้แก่แล้ว อย่าเอาไป ไม่เอาดอกนั้นไปค่ะ ขอดอกนี้ไป ดอกเดียวก็ไม่เป็นไร เจอเห็ดน้ำหมาก นู่น ขาสวย เห็ดอะไรไม่รู้ ดอกเหลือง สีเหลืองสวยสวย เนี่ย น้ำหมากอีกดอกหนึ่ง เจอก็ต้องถ่ายให้ดูค่ะ เพราะว่ามันหายากในป่า นี่โนกิเลยค่ะ แต่อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องเดินย้อนไปตรงนี้ ที่ปีที่แล้วเดินมาตรงนี้แหละค่ะ เนี่ย ที่คนเดินอยู่ เราจะต้องเดินกลับทางนั้น อันนี้เป็นหางไก่งวงที่กินได้นะคะ ที่ข้างหลังใต้ดอกเป็นสีขาว เป็นเห็ดน้ำหมาก แก่แล้ว เห็ดน้ำหมาก พื้นป่าเปียกแต่เห็ดไม่มาเกิด เนี่ยดีนะคะ ที่มีคนเอาไม้เนี่ย ไปวางไว้ ไปวางพิงไว้กับกำแพงปูน ไว้ให้คนเอามาใช้ในป่า ไม่งั้นเดินแย่เลย ถ้าไม่มีไม้เนี่ย เนี่ย น้ำน้อยค่ะ นั่งพักเหนื่อย นั่งพักเหนื่อยก่อน โอ้ น้ำน้อยน้อย แต่เย็นนะนั่นนะคะ โอ้ มีคนมา ยังไม่หมดนะคะเนี่ย ต้องใช้ไม้ค้ำ มันมีกลุ่มนึง มีเด็กตามหลังมา พูดไม่หยุดเลย น่าจะหมดแล้วแหละที่ต้องปีน ยังค่ะ ยังไม่หมด ยังมีที่ต้องปีนอีก โห โอ้ เหนื่อย ขึ้นสูงลงต่ำแบบนี้เพื่อหาเห็ด เพื่อทำคลิปเห็ดค่ะ คงเลิกแล้ว คงทำต่อไปไม่ได้ เพราะมันปวดขา ปวดจนขาสั่นค่ะ คนอื่นเขาต้องขอบอกฉันขอเดินแซงซ้ายเธอไปนะ เพราะเขาไม่ปวดเข่าไงคะ นี่ปวดจนเข่าสั่นเลย โห เนี่ยถ้าไม่ได้ไม้อันนี้นะคะ แย่ เนี่ยค่ะ ได้ไม้ค้ำนี่แหละ ป่าใหญ่โต ป่าใหญ่โต เห็ดไม่มี เหลือเชื่อไหมคะ นั่นน่ะ ใครๆเขาก็เดินแซง <laughs> เดินแซงไปหมด เพราะเขาแข็งแรง ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าอายุเพิ่งจะ 63 ปวดเข่าซะแล้ว สำหรับคนอื่นเดินทำคลิปเก็บเห็ดนะง่ายนะคะ บางคนก็ป่าอยู่ติดบ้านเลย แต่สำหรับตัวป้าเองนั้นมันไม่ง่าย เพราะว่าป่าไม่ได้อยู่ติดบ้าน จะมีอันเดียวคือเห็ดถั่วเท่านั้นที่อยู่ใกล้หน่อย เนี่ยเห็นไหมคะ เดินเนี่ยยังจะไม่ไหวเลย ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ